ครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้ เฉลิม ศรีสมโภชน์นะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆนะครับถ้าอยากจะชมให้เต็มๆนะครับก็เข้าไปชมใน YouTube นะครับ กดเข้าไปใน YouTube ช่องเฉลิม ศรีสมโภชน์ นะครับ กดเข้าไปใน YouTube แล้วก็กดค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่าเฉลิม ศรีสมโภชน์นะครับ ก็ จะพบจะปะ จะเจอกับ ช่องเฉลิม ศรีสมโภชน์นะครับ ผมก็ยังมือใหม่หัดขับอยู่เลยนะครับเนาะก็วิธีการถ่ายทำก็ยังไม่ค่อยเนียนเท่า มืออาชีพเขาอะนะครับเนาะ แต่ทีนี้ก็พอดูได้นะครับ เราก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อันนี้ก็ไม่เลี้ยงจิ๋ว นะครับเจ้าของนา เป็น ผู้ช่วยด้วย <laughs> เป็นผู้ช่วยด้วยอ่ะเนาะ กำลังเริ่มกันละเนาะ
เริ่มแล้ว
น้ำมีแล้วนะ
เริ่มแล้ว
ถ้าเกิดมันแรงขึ้นมาอีกทีจะวางได้ไหมนะ
มีน้ำสระ
อ๋อ
มีน้ำสำรอง
ได้เปรียบอย่างนี้นะ
มีน้ำแล้วก็มีน้ำสำรอง
เราตรงนี้กับโบแป้งนะ
ไอ้หยัง
ไอ้กา ญะกาอย่างเนี้ย
รถไถครับ
ก็เรียบร้อยเลยอ่ะไปไหน
บ่มันหลายอย่างที่ปันนี่ค่ะของที่500ก็มันจะต้องไปห้องรถห้อง แต่ก่อนเอาน้ำกัน เอ๊ะ น้ำมานั่นนี่แล้วก็ มันถึงมันไหลมา ก็เลยบอกถึงมา มา เข้ายังเจ้าเนี่ย
แล้วแล้ว
อ๋อกลับมา
ง่ายกินนะ
ฮะ
ง่ายอย่างกิน
ยังไม่มีเลยกำลังจะต้มปลา
<laughs>
เนี่ยเลยมาได้
มาต่อ ตะวาก็ตะวามันชื้น
อ๋อมาหาหลอดเหรอ มาดูอร่อยแล้ว
มาดูตวยแล้วก็มาทำอันนี้กะ
อะหยัง
ทำคลิปเนี่ย
อ๋อ
<laughs> บ้านเฮาดีกว่า บ้านเฮานี่มัน โอ้โห จะไปทางไหนก็ได้เหมือนกันเนาะ ไอ้ตางปู๊นมันเป็นดอยเป็นป่าอย่างนี้นะ
บ้านเฮามันกว้างไง อย่างใดก็ได้
แต่เฮาจะเยียะจะทำหยังก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ
วิถีชาวบ้านก็ตัดหอม หน้าแล้งนี่ก็ตัดหอม มัดหอมกัน มันก็มีรายได้เสริมไปตลอด
ก็ยังแคนนะ ตางปู๊นนี่ โอ้โห บ่ค่อยจะมีหยังเลยอะ คนจ้างงาน <laughs> บ่ค่อยจะมี
บ่แม่นนะ งานมันแต่ละบ้านมันบ่เหมือนกัน
มันบ่เหมือนตี้กันเนาะ อย่างปู๊นหอมแบ่งหอมแดงอย่างนี้ ของเขาปลูกหอมแบ่งบ่มี มีแต่หอมแดง ปลูกแต่ส่วนน้อยอะ เนี่ย นี่นะ บ่ได้เยียะคืออย่าง
ว่า ของเฮาเป็นอาชีพเลยนะ บ้านเฮาเป็นอาชีพเลย
โอ้ แต่เขาเยียะ เขาเยียะแต๊นะ บ้านเฮาเนี่ย ว่า โอ้ แต่ละคนนะ มันก็เป็นแม่เลี้ยงอะ บ่าเดี่ยวเนี่ย ป้อเลี้ยงสมหวังเนี่ย ป้อเลี้ยงสมศักดิ์ โอ้โห ทำหยังจะได้แม่เลี้ยงจิ๋วสักทีนึง
บ่มีอะ มันทำแต่นาอย่างเดียวไง บ่มีรายได้เสริมไง
กันน้ำก็มีแต๊ๆ ฮะ
มันหลายอย่างค่าใช้จ่ายมันสูง
มัน
ค่าของครัวนักนะ ทำอะมันทำได้
โอ้โห
แต่เงินทุนมันบ่มี
เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย โอ้โห
แม่นละ
รถหนึ่งเต็มๆ อย่างนี้นะ
บ่พอ รถหนึ่งหั้นนะ
มันก็แหม ต้นทุนกันในการนั้น
ต้นทุนมันสูง
แม่น แม่น แล้วก็ค่าจ้างลูกน้องหั้น
แม่น เนาะ ค่าจ้างบ่ใจ้น้อยๆ พุ้นเนี่ย หา อย่างสมมุติว่าจะปลูกวันนี้ ต้องหาล่วงหน้ามาปีนึง คนงานนะ บ่ใจ้ว่า บ่ใจ้นั่นนะ
มัน
อย่างเฮาลงมือปลูกปุ๊บ เฮาลงถอนเลย ลงถอนปุ๊บ ลงไว้ปีหน้าเลย เฮานับฮู้ว่า ปีหนึ่ง ไอ้ เฮาจะลงช่วงไหน